สวัสดีค่ะคุณธนภรค่ะ วันนี้นะคะ คุณธนภรก็จะมาคว้านเงาะนะคะ ตอนนี้เงาะเยอะมากนะคะ เงาะที่เราใช้นะคะ ก็ควรจะเป็นเงาะโรงเรียนนะคะ แล้วก็เลือกเอาลูกใหญ่ๆหน่อยนะคะ ตามมาเลยค่ะ มีดปอกผลไม้ มีดแกะสลัก เงาะโรงเรียน เลือกเอาลูกใหญ่ๆนะคะ จะได้มีเนื้อเยอะๆนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะ เฉือนเอาเปลือกออกก่อนนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้นะคะ ก็จะได้เงาะแบบนี้ ก็จะคว้านนะคะ มีดแกะสลักนะคะ เราก็จะแทงเข้าไปที่ตรงหัวเลยนะคะ ตรงขั้วเลยนะคะ พอแทงเข้าไปแล้วก็ค่อยๆวนนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆใช้ช้าๆนะคะ เพราะมีดเขาคมแล้วก็แหลมนะคะ เดี๋ยวจะเกิด บาดมือได้นะคะ ไปให้รอบนะคะ พอครบรอบแล้วก็คว้านต่อไปอีกหน่อย เสร็จแล้ว ก็มาที่ด้านหัวอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เอาปลายมีดแทงเข้าไป นะคะ ปลายมีดแทงเข้าไปแล้วก็ วนเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆ นะคะ ใจเย็นๆช้าๆนะคะ ตอนนี้แมลงวันได้กลิ่นหวานๆเริ่มจะมากวนแล้วนะคะ ก็วนต่อไปนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเขาขาดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ค่อยๆดันนะคะ เม็ดเงาะก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับเงาะนะคะที่ดีนะคะ ที่เราจะเอามาคว้านนะคะ ก็คือ พอแกะออกมาแล้วเนี่ยนะคะ แกะออกจากเปลือกแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะต้องเนื้อแห้งแบบนี้นะคะ จะต้องเนื้อแห้งนะ ถ้าเกิดมีน้ำเยิ้มๆเนี่ยนะคะ ก็จะไม่เหมาะเป็นเงาะที่ไม่สดนะคะ ต้องให้ได้เงาะที่ แห้งๆนะคะ นี่ค่ะ แห้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเอามาคว้านเม็ดออก นะคะ ปลายมีดสอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆขยับมีดนะคะค่อยๆขยับ เราจะสัมผัสได้นะคะว่าเม็ดเขาอยู่ตรงไหนนะคะเวลาที่เรา คว้านนะคะ สำหรับมีดนะคะมีดของครูธนภรนี่ก็จะเป็นมีดแกะสลักนะคะ ความยาวของใบมีดก็คือ2นิ้วนะคะ มันจะมีมีดที่เป็นยาวกว่านี้แล้วโค้งๆอันนั้นก็จะคือมีดคว้านนะคะ ก็ใช้ได้นะคะใช้ได้แล้วแต่ที่มีนะคะพอดีครูธนภรมีมีดแกะสลักอยู่ที่บ้านก็เลยใช้อันนี้ แล้วเขาก็คมดีด้วยนะคะ พอครบแล้วก็วนอีกครั้งหนึ่งนะคะวนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ มั่นใจว่าเม็ดเขาหลุดแล้วจริงๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาปลายมีดดันออกมานะคะดันเม็ดออกมานะคะก็จะได้แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวครูธนภรทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะจัดจานให้ดูนะคะ ดูนะคะ เงาะ2กิโล น้ำเยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวครูธนภรจะ เรียงเนื้อไว้ที่ในถาดนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำจะได้กี่มิลลิลิตรนะคะ น้ำเงาะที่ได้นะคะครูธนภรใส่ เหยือกซะอันใหญ่เลยนะคะแต่ก็คือได้ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ สำหรับเงาะ2กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น น้ำเงาะนะคะเดี๋ยวจะต้องเก็บไว้ก่อนสำหรับ อันนี้ยังน้อยเกินไปนะคะเงาะคว้านก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปเสิร์ฟได้นะคะเราจะไปแช่เย็นหรือเราจะเอาไปทำเป็น ลอยแก้วอะไรประมาณนี้นะคะก็แล้วแต่ว่าจะเสิร์ฟยังไงนะคะแต่จริงๆแล้วแค่แช่เย็นก็อร่อยมากแล้วนะคะ ตอนนี้ต่อไปนี้ก็คือ จะได้ไม่ต้องทานเงาะต้องมานั่งคำนึงเรื่องของเม็ด คำนึงถึง ไอ้เปลือกหุ้มที่หุ้มเม็ดเวลาที่เคี้ยวแล้วอาจจะติดฟันทำให้ มีสีอะไรติดที่ฟันเราอะไรประมาณนี้นะคะก็ตอนนี้ก็หมดความกังวลใจนะคะเพราะว่า คว้านเงาะแบบนี้นะคะง่ายมากนะคะง่ายง่ายนะคะเพียงแต่มีมีดอันนึงนะคะ ก็ลากันไปคลิปนี้นะคะกับ คว้านเงาะแบบง่ายๆ สไตล์ครูธนภร EASY DOING ค่ะ ฝากกดติดตาม EASY DOING หน่อยนะคะ See you next video and thank you for watching and subscribe กดกระดิ่งหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปต่อไปของครูธนภรก่อนใครนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ